เพื่อนๆอาจจะรู้สึกไม่ชอบแถบข่าวที่มันอยู่ด้านซ้ายสุดของหน้าจอ Home ในมือถือ Android ของเรานะครับ เดี๋ยววันนี้นายตึงหนือจะมาแนะนำวิธีการปิดแถบข่าวตรงนี้กันครับทำได้กับมือถือ Android ทุกรุ่นทุกแบรนด์เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลยครับ โดยอันดับแรกให้เพื่อนๆหาแอปพลิเคชัน Google ที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับ ก็คือเจ้าแอปนี้นี่เองนะครับ Google นั่นเองนะครับ หลังจากเจอแอป Google นี้แล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ตัวแอปเลยครับ หลังจากที่เพื่อนๆเข้ามาในตัวแอป Google แล้วนะครับ จากนั้นให้เราเข้าไปที่โปรไฟล์ของเราที่อยู่บริเวณมุมขวาบนตรงนี้ครับ ไอคอนโปรไฟล์ของเรานะครับ กดเข้าไปเลยครับ หลังจากที่เรากดเข้ามาในโปรไฟล์ของเราแล้วนะครับ จากนั้นให้เราไปที่เมนูการตั้งค่าครับ หลังจากเข้ามาในเมนูการตั้งค่าแล้วนะครับ ต่อไปให้เราไปต่อที่การตั้งค่าทั่วไปเลยครับ พอเราเข้ามาที่เมนูการตั้งค่าทั่วไปแล้วนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆปิดที่หัวข้อนี้ครับ Discover นั่นเองนะครับ ปกติแล้วฟังก์ชันนี้มันจะถูกเปิดอยู่นะครับ ให้เราทำการปิดได้เลยครับ เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็กลับออกมาหน้าหลักนะครับ แล้วลองปัดแถบด้านซ้ายดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามันไม่มีข่าวแถบข่าวอะไรแล้วนะครับ ซึ่งมือถือ Android บางรุ่นเนี่ยมันจะปิดหน้านี้หายไปเลยนะครับ ก็คือไม่สามารถปัดซ้ายได้อีกแล้วนะครับ แต่อย่างในมือถือ Oppo เนี่ยยังเหลือแถบค้นหาให้เราได้ใช้งานอยู่แบบนี้นี่เองนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามทุกช่องทางที่เพื่อนๆได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ นายตึงหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากเพื่อนๆอยู่เรื่อยๆครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ